สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ พบกับช่องทออาร์ตหัวยาเกษตร มื้อนี้ก็มาเลาะเล่นมาย่างเล่นตอนค่ำๆ อันนี้ก็ตะเว็นหรือว่าพระอาทิตย์นี่ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังตัดหญ้าให้ควายนะคะ ตัดหญ้าหวานนะคะ ครั้งที่ 1 อันนี้ตัดรอบแรกนะคะ ตัดหญ้าหวานไปให้ควายนะคะ มื้อนี้ก็บ่ได้ลงไปตัดหญ้าอยู่คูสา ก็เลยตัดอยู่ตรงนี้ไปให้เพิ่น แล้วก็ให้มันแตกโป่งยอดใหม่อันนี้นะคะ ตอที่เฮาตัด เดี๋ยวเฮาตัดขึ้นแล้ว มื้อสองมื้อเพิ่นก็จะโป่งขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ค่อยตัดอีกนะคะ ก็ตัดช่วงนี้แล้วก็เว้นระยะห่างประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ให้เพิ่นโป่งขึ้นมาใหม่ก่อน แล้วก็ตัดนะคะ หลังจากที่เฮาตัดเสร็จ แล้วเฮาก็ต้องหมั่นเปิดน้ำเปิดหยังใส่นะคะ เพื่อที่จะให้หญ้าที่เฮาตัดนี่มันงอกมันเกิดขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็ตัดหญ้านี่เกือบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งฟักทองนะคะ ที่เราปลูกหลังจากที่เรากลับบ้านไป 3 อาทิตย์ แล้วเรากลับมา เราสิย่างไปเบิ่งฟักทองว่าตอนนี้เป็นจั่งใดแน่นะคะ ใหญ่ขึ้นหรือว่าแตกต่างบ่นะคะ นี่ค่ะ เป็นฟักทองที่เราปลูกตอนนี้กะ เรากลับมารอบนี้กะเป็นดอกแล้วนะคะ เป็นดอกแล้วกะลามเครือ มีหมากแล้วเด้อพี่น้อง เป็นหมากแล้วนะคะ นี่กำลังลามเครือแตกออกไปนะคะ เป็นฟักทองที่ปลูกก็บ่หลายนะคะ ประมาณ 7-8 หลุมนะคะ นี่กำลังลามเครือแตกได้กิน อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งที่ปลูกถิ่มไว้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำโดยการหดน้ำสายสปริงเกอร์เปิดใส่เพิ่นนะคะ ผักบุ้งก็เริ่มได้กินแล้วนะคะพี่น้อง กลับมารอบนี้ก็รกนะคะ นี่ดาวเรืองก็เป็นดอกแล้วก็หญ้าขึ้นท่วมผักที่ปลูกไว้เลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นใบสะระแหน่นะคะ สะระแหน่แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ หรือว่าใบหอมเปรย์ที่ปลูกไว้ หญ้าขึ้นแล้วพี่น้อง ถิ่มไว้นะคะ ปลูกไว้แล้วเจ้าของก็กลับบ้านที่สกลนะคะ กลับมารอบนี้ก็ทั้งหญ้าขึ้นแล้วก็ต้นหอมบัวนะคะ ได้กินเนี่ยนะคะ พอบ่ได้ซื้อ ดอกไม้ก็ขึ้นมาหลายแล้วนะคะ นี่เป็นดอกดาวเรืองจนบานนะคะ ฝากติดตามช่องทออาร์ตด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ